สวัสดีค่ะนักเรียน ครูชื่อพรชิตา พรมกสิกรนะคะ วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องสาธารณรัฐฝรั่งเศสที่2นะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนกันนะคะ ครูขอถามนักเรียนก่อนนะคะว่า นักเรียนรู้จักสาธารณรัฐฝรั่งเศสที่2หรือเปล่าคะมีใครรู้ไหมคะ มีไหมมีใครรู้หรือเปล่า งั้นเรามาเรียนกันเรื่องสาธารณรัฐฝรั่งเศสที่2เลยนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนกันนะคะ ครูจะเล่าคร่าวๆก่อนนะคะว่าฝรั่งเศสที่1เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงถึงมาเป็นฝรั่งเศสที่2นะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่า สาธารณรัฐฝรั่งเศสที่1เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในคศ 1830 นะคะ หลังจากนั้นนะคะฝรั่งเศสก็ได้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ขึ้นนะคะ ขึ้นแทนฉบับคศ 1814 นะคะ คือฉบับคศ 1830 นะคะ และได้มีการแต่งตั้งให้ท่านดุกแห่งราชวงศ์ ออเลอองนะคะ ขึ้นครองราชย์นะคะ โดยมีขนานนามว่าพระเจ้าหลุยส์ฟิลิปนะคะ ก็คือกษัตริย์แห่งชาวฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ ท่านดุกแห่งราชวงศ์ออเลอองนะคะ ขึ้นครองราชย์โดยขนานพระนามว่าพระเจ้าหลุยส์ฟิลิปนะคะ เป็นกษัตริย์แห่งชาวฝรั่งเศส ค่ะนักเรียนเราก็จะมาเข้าเนื้อหาสาธารณรัฐฝรั่งเศสที่2นะคะ ก็หลังจากที่เจ้าหลุยนะคะฟิลิปได้ขึ้นครองราชย์พระเจ้าหลุยส์ฟิลิปได้ปกครองประเทศฝรั่งเศสภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับคศ 1830 นะคะ ต่อจากพระเจ้าชาร์ลที่ 10 ไปจนถึงต้นปีคศ 1848 นะคะ ต่อมาฝรั่งเศสก็เกิดสงครามกลางเมืองที่รุนแรงและกระจายไปทั่วประเทศนะคะ ในลักษณะที่คล้ายคลึงกับสภาพของสงครามกลางเมือง เมื่อได้เริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งแรกในปีคศ 1789 ด้านความก้าวหน้า ด้านความอุตสาหกรรม หรือว่าความเจริญทางเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะ ตลอดจนการพัฒนาการของแนวคิดสังคมนิยม ในหมู่ชนชั้นและนักวิชาการชาวฝรั่งเศส ก็ได้บีบบังคับให้สังคมฝรั่งเศสยอมรับเงื่อนไขทางเศรษฐกิจ สังคม และการเมืองใหม่ ต่อมานะคะ ก็ได้เกิดสงครามฝ่ายสังคมนิยม ที่ได้รับกำลังสนับสนุนจากกรรมกรตามเมืองสำคัญ จึงร่วมมือกับฝ่ายซ้ายนิยมสาธารณรัฐ หรือว่าพวกราดิโก จับอาวุธขึ้นแย่งชิงอำนาจรัฐ ซึ่งชนชั้นกลางและสายกษัตริย์นิยมกับศาสนจักรคาทอลิกนะคะ ฝ่ายหลังนี้ถึงแม้จะแตกแยกกันอยู่ ก็จึงต้องร่วมมือกันต่อต้านฝ่ายสังคมนิยมและพวกราดิโกนะคะ แล้วหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยแย่งชิงอำนาจรัฐเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำให้เกิดสงครามกลางเมืองจึงเกิดขึ้น และเกิดความรุนแรงในปีคศ 1848 นะคะ หลังจากนั้นปารีสก็กลายเป็นเมืองร้าง แล้วก็มีการปะทะกันประปรายนะคะ ตามถนน สถาบันทางการเมืองต่างๆ แล้วก็หมดอำนาจลงนะคะ โดยหมดหนทาง เพราะอำนาจสั่งการของรัฐบาลเนี่ยของพระเจ้าหลุยส์ฟิลิปนะคะ หยุดชะงักลงและไม่มีสถาบันทางการเมืองใดนะคะ เข้ามารับผิดชอบอำนาจรัฐค่ะ หลังจากสถานการณ์พวกนี้ได้ดำเนินอยู่ถึง 10 สัปดาห์นะคะ ในที่สุดทั้งสองฝ่ายก็ไม่สามารถเอาชนะกันได้นะคะ ด้วยกำลังอย่างเด็ดขาดนะคะ จึงได้มีการเสนอให้จัดตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เมื่อวันที่ 23 เมษายนในปีนั้น มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างขึ้นนะคะ ผลปรากฏว่าในจำนวนสมาชิกเนี่ย 900 คนนะคะ ฝ่ายก้าวหน้าฝ่ายซ้ายได้เพียง 200 คน ส่วนที่เหลือเป็นฝ่ายพวกฝ่ายขวา สายกลางนิยมสหรัฐและสายนิยมกษัตริย์นะคะ ต่อมานะคะเมื่อจัดตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้มีการลงมติมอบอำนาจการปกครองชั่วคราว ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายขวาให้มีอำนาจเด็ดขาด และปกครองประเทศในขณะเผด็จการเพื่อคุมไม่ให้ฝ่ายสังคมนิยมกลับมามีบทบาทขึ้นอีกครั้งนะคะ ดังนั้นภายหลังที่มีรัฐธรรมนูญใหม่ ลักษณะรูปการปกครองจึงไม่ได้เป็นไปตามแนวทางแบบประเทศสังคมนิยม แต่เปลี่ยนรูปการปกครองจากระบบรัฐสภาแบบอังกฤษนะคะ คือมีประธานาธิบดีโดยการเลือกตั้งทำหน้าที่เป็นประมุขของชาตินะคะ และเป็นหัวหน้าฝ่ายอำนาจบริหารปกครองประเทศ โดยมีสภาเป็นฝ่ายออกกฎหมาย และควบคุมการบริหารประเทศของรัฐบาลค่ะ ต่อมานะคะก็ได้เกิดเผด็จการของพระเจ้าหลุยส์นโปเลียนหรือว่านโปเลียนที่ 3 นะคะ เกิดขึ้นระหว่างคศ 1851 ถึง 1870 นะคะ การทำรัฐประหารตนเองของประธานาธิบดีหลุยส์นโปเลียน เมื่อเดือนธันวาคม ค.ศ. 1851 เพื่อขจัดอำนาจรัฐสภา นักเรียนเห็นไหมคะว่านี่ก็จะเป็นรูปการเผด็จศึกนะคะ ในหลุยส์นโปเลียนนะคะ ก็จะเป็นรูปการเผด็จศึกในฝรั่งเศสสาธารณรัฐที่2นะคะ และในขณะเดียวกันก็ทำให้ฝรั่งเศสกลับเข้าสู่ยุคเผด็จการโดยฝ่ายบริหารอีกครั้งหนึ่ง จากรัฐธรรมนูญฉบับวันที่ 14 ซึ่งถูกร่างขึ้นภายหลังการรัฐประหารนั้นได้ให้ความสำคัญและอำนาจแก่ประธานาธิบดีและรัฐบาลไว้มากมาย ตามหลัก 5 ประการดังนี้นะคะ 1. ประมุขของชาติดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหารและอยู่ในวาระ 10 ปี 2. นะคะ คณะรัฐมนตรีขึ้นตรงต่อประมุขอำนาจบริหาร และในทางปฏิบัติการนั้นไม่ต้องรับผิดชอบต่อรัฐสภา 3. นะคะศาลปกครองคือที่ปรึกษากฎหมายแห่งรัฐทำหน้าที่เตรียมร่างกฎหมายให้คำปรึกษาแก่ฝ่ายบริหาร เพื่อนำร่างกฎหมายเข้าสู่สภานะคะ สภาผู้แทนราษฎรซึ่งให้รับเลือกตั้งจากประชาชนมีหน้าที่พิจารณาและออกเสียงรับรองกฎหมายแต่ในทางปฏิบัตินั้นไม่สามารถควบคุมรัฐบาลได้นะคะ 5 นะคะ สภาสูงซึ่งทำหน้าที่ให้ความเห็นและคำแนะนำเกี่ยวกับการพิจารณากฎหมายประธานาธิบดีเป็นผู้แต่งตั้ง อย่างไรก็ตามนะคะ ประธานาธิบดีหลุยส์นโปเลียนนะคะ ใช้อำนาจเผด็จการปกครองประเทศฝรั่งเศสจากปีค.ศ. 1852 ถึงค.ศ. 1870 นะคะ รวมเวลา 18 ปี นิยมที่จะเป็นจักรพรรดิมากกว่าดำรงตำแหน่งประมุขประเทศฐานะประธานาธิบดี ฉะนั้นนะคะ ลักษณะรูปการปกครองของฝรั่งเศสในระยะดังกล่าวจึงถูกจัดเป็นสมัยจักรวรรดิที่สองโดยที่จักรวรรดิหลุยส์นโปเลียนและสายนิยมนโปเลียนปกครองประเทศด้วยอำนาจเด็ดขาดตลอดมานะคะ จนถึงปีค.ศ.
1860 จักรวรรดิที่2ก็เริ่มประสบปัญหาทั้งด้านเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็นโยบายต่างประเทศว่าด้วยการตั้งกำแพงภาษีสินค้าต่างประเทศ และความขัดแย้งในอำนาจรัฐ ระหว่างตัวจักรพรรดิและศาสนจักรคาทอลิกนะคะ ต่อมานะคะ จักรพรรดิหลุยส์นโปเลียนนะคะ จึงได้ตัดสินใจเลือกดำเนินนโยบายเสรี ประชาธิปไตยไทยแทนการปกครองด้วยอำนาจเผด็จการ ได้มีการเปลี่ยนแปลงในอำนาจรัฐ โดยการสนับสนุนให้ฝ่ายอำนาจนิติบัญญัติ ซึ่งไม่มีอำนาจอย่างแท้จริง ในต้นสมัยจักรวรรดิที่2นั้น กลับมีอำนาจในการอภิปรายและซักฟอกรัฐมนตรี ตลอดจนลงมติไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจในตัวรัฐมนตรีเหล่านี้เป็นต้นนะคะ มานะคะ จักรพรรดินโปเลียนพยายามแก้ไขสถานการณ์นะคะ โดยการให้อำนาจเนี่ยเต็มที่นะคะ แก่ฝ่ายองค์กรนิติบัญญัตินะคะ คือมีอำนาจเสนอกฎหมาย ซึ่งในสมัยก่อนนั้นนะคะ เป็นอำนาจของศาลปกครอง แล้วก็เป็นอำนาจของการลงมติเกี่ยวกับร่างกฎหมาย งบประมาณอย่างละเอียด และในที่สุดกับการอนุญาตให้ผู้แทนราษฎร และผู้แทนสภา สามารถดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีได้ แสดงถึงการเสนอให้สายการเมืองฝ่ายค้านเข้าร่วมบริหารปกครองบ้านเมือง จักรพรรดิหลุยส์นโปเลียนนะคะ ได้แต่งตั้งให้นายเอมิล โอลิวีเอนะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้าสายอิทธิพลกลุ่มเป็นกลาง ทำหน้าที่เป็นประธานร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ร่างเสร็จในวันที่ 21 พฤษภาคม ค.ศ. 1870 ซึ่งจะมีแนวโน้มไปในทางเสรีประชาธิปไตยในลักษณะระบบรัฐสภาแบบอังกฤษนะคะ กล่าวคือคณะรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบต่อรัฐสภา และต้องลาออกในกรณีที่สภาลงมติไม่ไว้วางใจนะคะ ก็ล้วนแต่เป็นปัญหาสร้างศัตรูภายนอกและบั่นทอนเสถียรภาพทางการเมืองภายในขององค์จักรีพันธ์ทั้งสิ้นนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าในระยะระหว่างปีค.ศ.
1860 นะคะ ถึง 1870 นะคะ ปีก็คือปีที่สิ้นสุดอำนาจของจักรพรรดิหลุยส์นโปเลียนนะคะ จึงเป็นสมัยที่จักรพรรดิที่สองดำเนินไปอย่างระยะแห่งความไม่แน่นอนนะคะ ต่อมาจักรพรรดิหลุยส์นโปเลียนก็ได้ตัดสินใจนะคะว่า เลือกดำเนินการนโยบายเสรีประชาธิปไตยไทยแทนการปกครองด้วยอำนาจเผด็จการ แล้วก็เหตุการณ์ระหว่างประเทศนะคะ ในระหว่างปลายสมัยของจักรพรรดิที่สองก็ได้บั่นทอนภาพทางการเมืองของจักรพรรดิให้เลวลงอีกนะคะ นับจากการแพ้สงครามของกองทัพฝรั่งเศสในเม็กซิโก ปีค.ศ. 1861 นะคะ และสัมพันธภาพระหว่างฝรั่งเศสกับรัสเซียก็มีท่าทีเลวร้ายลงทุกวันนะคะ จนต้องทำสงครามกันในอีก 3 ปีต่อมา จากจักรพรรดินโปเลียนนะคะ พยายามแก้ไขสถานการณ์โดยการให้อำนาจเต็มที่แก่ฝ่ายองค์กรนิติบัญญัติ จักรพรรดิหลุยส์นโปเลียนนะคะ ได้แต่งตั้งให้นายเอมิล โอลิวิเอ รัฐธรรมนูญฉบับร่างโดยเอมิล โอลิวิเอนั้นไม่มีโอกาสถูกนำมาใช้ในการปกครองประเทศ เพราะกองทัพของฝรั่งเศสเนี่ย ซึ่งนำกองทัพโดยจักรพรรดิที่ทำการสู้รบกับรัสเซียสมัยบิสมาร์ก ซึ่งมีท่าทีว่าจะดีขึ้นภายหลังจากการลงมติสนับสนุนนโยบายของจักรพรรดิที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงรูปของการปกครองให้เป็นเสรีประชาธิปไตยยิ่งขึ้น ในวันที่ 8 พฤษภาคม ค.ศ. 1870 ค่ะ
ก็สรุปได้ว่านะคะ ทุกสายอิทธิพลนะคะของฝ่ายค้านนะคะ ได้ยืนยันนะคะ ที่จะให้เจ้าหลุยส์นโปเลียนนะคะ ประกาศยอมแพ้รัสเซีย ซึ่งเป็นพฤติกรรมนะคะที่บังคับออกจากอำนาจรัฐ แล้วในที่สุดพระเจ้าหลุยส์โปเลียนหรือนโปเลียนที่3เนี่ยก็ยอมรับความพ่ายแพ้นะคะ ในเมื่อวันที่ 4 กันยายนนะคะ ค.ศ. 1870 นะคะ ก็เป็นอันวันที่สิ้นสุดนะคะของสาธารณรัฐที่2นะคะ มีนักเรียนคนไหนไม่เข้าใจบ้างคะ ยกมือถามคุณครูได้เลยนะคะ ก็ขอจบบรรยายเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ